หวัดดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับ ลูกเต้าก็เริ่มตื่นแล้ว โอ้ อากาศหนาว
เอามาแล้วจะสิ่งกินหรือเปล่า เอ้ยมันมีอยู่หลังอันนี้
อากาศหนาวฝุดฝุด
หลังหลังบินจนไว้หลังบินอยู่
โอ้ วันนี้
เป็นผมไปเห็นจากคน
ผัดเปรี้ยวหวานครับ
เฮ็ด คุณรีบไปใส่เบิร์ดคือพ่อพากันให้น้ำให้น้องลูก เฮ็ดซ้ำเฮ็ดนั่นล่ะ
หนาวไหม หนาว อ้าว ลำดวน ลำดวนสวนตะวัน โพดแล้ว โพดแล้ว อากาศหนาวครับ ตื่นหรือยังนี่
ตื่นแล้
ตื่นแล้ว
ว
กินข้าวหรือยัง
เราอาบ ยังเลยเราอาบน้ำ
อืม เอาเอา ฝนตกครับ มืดครึ้ม ฝนตกมืดครึ้มครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ลมเย็นสบาย ลมสบายนะครับ เย็นสบายครับ อากาศดี วันนี้ช่างมา โอ้ มื้อนี้ช่างมามื้อนี้ อ้าว สิหลบอิหยัง สำบายดี ฮะ
เมื่อวานข่อยก็เห็นเจ้าไปอยู่ข้างห้องอยู่เมื่อวานนี่
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นล่ะ เฮ็ดไปซั้นล่ะ
เพราะว่าเขาว่าอยากได้เงินเขาเนี่ยเราเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะ
แม่น
เป็นบ้าบ้าบอๆก็เฮ็ดคือเก่า
ฝรั่งต้มลาว ฝรั่งต้มลาว ต้มอีกแล้ว เฮ็ดคือเก่าหั้นล่ะ อู้ย ลมเย็นดี เป็นตากินต้มกบต้มเขียดให้ยามนี้ ได้หยังกินข้าวอะ ฮะ
เพราะว่าได้หยังกินเขาไอ้พี่ป๋าครับ
โอ้ย นั่นล่ะมันแซ่บ
ว่าสิกระแซ่บไอเอ็มซีเนาะ
สิหาเฮ็ดหยัง เขาบ่เห็นเดะนั่น มีแต่เขาสิอยากกินนำเราหั้นแหล้ว
มาเด้อมาเด้อเอ็มซี
เออ มาเด้อ มากินนำกัน
มากินกันนี่ยังมาสู้
เออ เนื้อจักโลแหน่ เอฟ ซี <laughs> โอ๊ยบ่ได้ดอกสอนเล่นซื่อๆ
เอาได้อยู่บ่หอยหน่อยหนึง
สอนพอได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ
เอฟซีเอ้ย
พู้นน่ะ
มาเห็นงานใส่กันเด้อ
พู้นน่ะหยุดจักมื้อสองมื้อบ่นี่ บ่อ๋อ มื้อนี้ก็ครึ้มหมดมื้อนี่
ไอ้ที่ซีกะชื่อว่าเอฟซี
โอ้ห่าแดกดาก โพดโพเนาะ โพดโพเนาะ
แดกไม่แดกไม่พูด
ลม ทางนี้ก็บ่ทันไปไสมาไสอยู่พี่น้อง ฝนตก มื้อนี้สิมุงหลังคาบ่ โอ้ ฝนตกพี่น้องสามสี่มื้อ วันนี้มุงหลังคานะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับพี่น้อง
เอฟซีเอ้ยมามูราคาซอยกันเดี๋ยวมันได้แล้ว
เขาว่ามุงโลดมันบ่แดดดอกมื้อนี้เขาว่า ตามสบายเลยเขาว่า
นี่ให้ไม่ใหม่มันออกร้านเขามา
เออ ห่าแดกดาก
เนี่ยที่เจ้าจะเข้ามาเนี่ยมันสิเป็นการ
เออ
เอาไปห้างไม่ใหม่มา
โอ้ ลม ลมดีคัก โอ้ อันนั้นเพิ่นปลูกหยังน้อฮึ อันนั้นเลาปลูกหมากแตงบ่ฮึ
ครับ
แตง
เอฟซีมาเอาเดี๋ยวไปต่ำ
มีแต่ใบมันล่ะยาม มีแต่ใบมันแหล้ว ตำใบหมากแตง
เต้าแกใช่ไหมครับว่ากันแซ่บไหมครับ
ฮะ
เต้าแกใช่ไหมครับ
เว้าไปหลาย
เอากระถางเซียถามมึงครับมัน
ตำบักแตงใส่ใบมะขามอ่อน
แม่นะครับ
โอ๊ยบ่เคยกินจักเทื่อ
เอา ถามเอฟซีอ่ะถามเอฟซีบ้าง
เออ พี่น้องเคยตำบักแตงใส่ใบมะขามอ่อนบ่
ถ้า รอมึงเด้อ
บ้านเจ้าอยู่ไส
ใช้พุ่มครับ
ชัยภูมิ
ครับ
กินแปลกแปลก <laughs> บ่ บ่เคย บ่เคยเด้อทางนี้
เอา
ตำบักแตงใส่ใบมะขามอ่อนพะนะ
รอมึงเด้อเอฟซีเอ้ยรอมึงเด้อ
มีแต่ต้มกบแหล้วใส่ใบมะขามอ่อน
ถ้ามัน ถ้าไม่แซ่บกดไลค์ให้นะเด้อเอฟซี
เออ
เออ
ผู้ใดเคยกิน
ครับ
คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยกินคือเรา
ครับ
ชัยภูมิอำเภอใด
เกษตรสมบูรณ์ครับ
เกษตรสมบูรณ์แหมไปทางพู้น
รอมึงได้เอฟซีเด้อถ้าไม่แซ่บกดไลค์ให้เฮ็ดต่อเรื่อยๆ
ตะ ตำบักแตงใส่ใบมะขามอ่อนพะนะพะนะ
เอฟซีบ่เสียเลยถ้าเบิ่งเด้อรอมึงเด้อเอฟซี
<laughs> แล้วบ่มื้อนี้แล้วบ่นี่
ให้มันอยู่แล้ว
เออ น่าจะเนาะ
ครับขันเอฟซีเข้ามาไลน์อาจสิแล้วอยู่นี่แหละ
โอ้ย เอฟ ซี เข้ามาหลายแล้วแฮ่งบ่แล้ว คาแต่เว้าอยู่หั้น สิคาแต่เว้าอยู่หั้นล่ะ โอ้ ลมเย็นสบาย วันนี้ อยู่บ้านฝนตก โอ้ย ตกคักตกแน่ ตกเป็นอาทิตย์ละติดต่อกัน น้ำท่วมรูดังล่ะ
ย้ายย้ายตรงกับปูไอ้พ่อแก่เด้อ เดี๋ยวเราสักทีเดียว
อันนี้ต้นมันตายบ่หือ ตายหมดเดะนี่เนาะ
ผมนึกว่ามันถือว่าว่าไหม
แม่นบ่ โอ๊ย บ่แม่นดอก บ่ตาย ตายเดะนี่ สิเฮ็ดหยังมันมื้อนี้
ได้ครับ
อ๋อ ตั้งเสา เพิ่นสิอ้อมเลยแม่นบ่นี่ ก่อกำแพงอ้อมเลยแม่นบ่
มันเป็นโรงอาหาร
อ๋อ อ๋อ โรงอาหาร ฮะ อ๋อ เฮ็ดคือกันนี่บ่
โอ้ยโอ้ยไปจับยังเงาเนี่ยเอานี่แม่นี่
พอดีแท้
เอ้า
ไอ้สี่มันแน่นอนตี
สิมาอายหยังเพิ่นบ่เห็นเราดอก เออ เพิ่นเห็นเห็นเราดอก เพิ่นมีแต่สิเลี้ยงน้ำเราล่ะนี่ อยู่จักคนนี่อยู่จักคน สิบคนบ่ เดี๋ยวสิเลี้ยงกาแฟผู้ละแก้วมื้อนี้ ให้รถกาแฟมาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บ่ เดี๋ยวสิเลี้ยงกาแฟผู้ละแก้วมื้อนี้
เราใจดีมื้อนี้
ข้อยสิเลี้ยงเอง กาแฟมาบอกเด้อ ไสอยู่ไส ไส เอิ้นเลามาแม้ ไป ไปแม้ ไปเอาแม้
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า